อันนี้คูณกันนะ ถ้าคูณกันถ้าสมมติว่ามี2วงเล็บแบบนี้เธอต้องคูณแจกแจงเข้าไป 2x คูณ x ได้อะไรครับ
2x ยกกำลังสอง
2x คูณ2บวกก่อนใส่บวกก่อน
บวก
4x
4x
ต่อไปไอ้3เนี่ยลบ3ลบ3คูณ x ต่อไปลบ3เหมือนเดิมคูณกับ2ลบ 6ต่อไปเวลาการบวกการลบก็ต้องดูที่
ลบ
x มันเหมือนกันครับ มี x มีอันนี้มีไหมมีแค่ตัวเดียวก็เขียนลงมา อันนี้ 4x ลบกับ 3x มันลบได้ครับ ก็เหลือแค่ 1x ก็คือ x เดียว แล้วก็ลบด้วย6ตอบแค่นี้ครับข้อที่1เสร็จแล้ว ต่อไปดูก่อนเดี๋ยวจะให้ดูทั้ง6ข้อเลย ข้อที่2ดู 2x คูณ x กำลัง2เป็น
2x ยกกำลังสาม
ตอบ 2x คูณลบ 3x เป็นลบ 6x ยกกำลัง
ลบหก ยกกำลังสอง
2x ตัวเดิมคูณ5 10x โอเค ต่อไปหมดแล้วนะไอ้นี่จะต้องคูณ3ตัวต่อไปลบ1คูณ x ได้
x ยกกำลังสอง
ลบ1คูณลบไอ้นี่ลบคูณลบแล้วกลายเป็น บวกทันทีบวกด้วยเท่าไหร่ครับ 3x ลบ1คูณ5เป็น
ห้าเอ้ย
ลบ5 ครับ
ลบห้า
ลบคูณบวกได้ลบ ต่อไปดูที่มันเหมือนกันครับนี่ x กำลัง2นี่ x กำลัง2 x กำลัง3ไม่มี ก็แค่เขียนลงมาเลย ลบ6เอาไปลบ1ก็เป็นลบอะไรครับ ลบ 6ลบ1เป็น
ลบห้า ลบเจ็ด
ลบ7แล้วก็ใส่ x ยกกำลัง2เข้าไป ต่อมา 10x ไปบวกกับ 3x เป็น แล้วก็ลบ5ครับไม่มีอะไรไปยุ่งกับมัน เสร็จแล้วครับข้อที่2